ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า โดยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ พร้อมทั้งนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะ ถึงการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดนะคะ เราก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ และกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ร่วมบริจาคโลหิต ในโครงการ สองจุดแปด ล้านมิลลิลิตรสู้โควิด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ โรงพยาบาลแม่เสลียง อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่าง ดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำลุ่มน้ำปากพนัง ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อป้องกันบรรเทาและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ในพื้นที่การเกษตรของราษฎร ณ บ้านบนเนิน ตำบลปากพนัง ฝั่งตะวันตก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ